ปีเป็นพลทหารสังกัดกรมปืนใหญ่ที่2รักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธีปราจีนบุรี เสียชีวิตอย่างมีข้อกังขาภายในเรือนจำทหาร โดยระบุ คุณนิชนันว่าระบุว่าพลทหารเพชรรัตน์
ถูกลงโทษทางวินัยกรณีลากลับบ้านเกินกำหนดและถูกสั่งขังที่เรือนจำมณฑลฐานบกที่ 12 เป็นเวลา 15 วัน โดยเหตุการณ์เกิดขึ้น 10 พฤศจิกายนปี 68 ภายในเรือนจำมีอาการล้มลงชักเกร็งและหมดสติเพื่อนผู้ต้องขังพยายามปฐมพยาบาลก่อนส่งตัวไปยังโรงพยาบาลค่ายจักรพงศ์ซึ่งแพทย์แจ้งว่าผู้ป่วยไม่มีชีพจรแล้ว
ต่อมา
อัยการมีคำสั่งให้ส่งศพผ่าชันสูตรที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโดยผลการชันสูตรเบื้องต้นระบุว่าพบภาวะกล้ามเนื้อหัวใจโตผิดปกติแบบคั่งเลือด
ครอบครัวคนเสียชีวิตตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยมาผ่านคุณนิชนันว่า
1. มุมกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุไม่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ขณะล้มลงเห็นเพียงภาพคนวิ่งเข้าไปช่วย
2
ผู้ต้องขังที่ถูกเรียกสอบ2ใน9คนให้การไม่สอดคล้องกันและวิธีการทำ CPR ไม่ถูกต้อง
3
หลังเหตุการณ์สงบมีการเคาะระฆังส่งสัญญาณให้ผู้คุมเข้ามาเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาล
4
เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแพทย์แจ้งว่าเสียชีวิตแล้วแต่อัยการสอบถามว่าเสียชีวิตเมื่อใดและที่ใดไม่มีผู้ใดตอบชัดเจน
5
มีการให้ญาติออกไปคุยอีกห้องก่อนกลับมาที่ห้องเดิมโดยญาติตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีการดำเนินการบางอย่างกับร่างผู้เสียชีวิต
ก่อนเผาหรือฌาปนกิจ
สัปเหร่อระบุว่าขณะเคลียร์ร่างกายพบลักษณะคล้ายมีวัตถุแข็งอุดอยู่ในปากแต่ไม่ได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติม
แต่ว่าหลังเผาศพ
ไปเจอช้อนสั้นปะปนกับชิ้นกระดูกขณะนี้ญาติกำลังหาช่องทางส่งตรวจ DNA ที่ช้อนดังกล่าวโดยไม่ประสงค์ให้ผ่านพนักงานสอบสวนเนื่องจากกังวลเรื่องความโปร่งใส
ข้อสังเกตของญาติคือ
ไม่มีการเอ็กซเรย์ร่างกายให้ญาติดูมีเพียงผลชันสูตรเป็นลายลักษณ์อักษร
และก็มีข้อความในกลุ่มลายทหารกล่าวถึงการซ้อมหมูภายในเรือนจำซ้อมหมูในเรือนจำซึ่งครอบครัวสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตไหม ที่สำคัญญาติ
ยังไม่ได้รับใบประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลโดยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าผู้อำนวยการยังไม่ลงนามต้องตั้งคณะกรรมการก่อนทางครอบครัวก็เรียกร้องให้กองทัพบกชี้แจงข้อกังขาทั้งหมดและทำความจริงให้ปรากฏ